สัญญาณมือเกี่ยวกับชนิดของการผิดระเบียบ สัญญาณมือเกี่ยวกับชนิดของการผิดระเบียบ สัญญาณมือเกือบทุกชนิดจะใช้สัญญาณมือหยุดเวลาเป็นอันดับแรก ตามด้วยสัญญาณมือเกี่ยวกับการผิดระเบียบต่างๆ หลังจากแสดงสัญญาณมือผิดระเบียบแล้ว ต้องติดตามด้วยสัญญาณมือชี้ทิศทางได้ครองลูกบอลของทีมที่ได้ส่งลูกบอลจากนอกสนามทุกครั้ง สัญญาณมือเกี่ยวกับชนิดของการผิดระเบียบมีดังนี้ สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบการพาลูกบอลเคลื่อนที่ สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบการเลี้ยงลูกบอลสองครั้ง สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบการหงายมือเลี้ยงลูกบอล สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบ 3 วินาที สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบ 5 วินาที
เค
สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบ 8 วินาที สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบ 24 วินาที สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบการนำลูกบอลกลับสู่แดนหลัง
อ่าโอเค อ่าโอเค
สัญญาณมือแสดงการผิดระเบียบ การใช้เท้าเล่นลูกบอล สัญญาณมือแสดงทิศทาง การส่งลูกบอลจากลูกออกนอกสนาม สัญญาณมือแสดงการเกิดลูกยึดหรือเกิดสถานการณ์ลูกกระโดด สัญญาณมือเกี่ยวกับการแจ้งฟาวล์ เมื่อเกิดกรณีฟาวล์ขึ้น ผู้ตัดสินจะต้องดำเนินการแจ้งฟาวล์ต่อผู้บันทึก ตามขั้นตอน 4 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สัญญาณมือหยุดเวลาการแข่งขันในกรณีเกิดการฟาวล์ ขั้นตอนที่ 2 ใช้สัญญาณมือบอกหมายเลขผู้เล่นกรณีทำฟาวล์ ขั้นตอนที่ 3 ใช้สัญญาณมือแจ้งชนิดของการฟาวล์ ขั้นตอนที่ 4 ใช้สัญญาณมือเพื่อบอกบทตัดสินจากกรณีการฟาวล์ชนิดต่างๆ ซึ่งแบ่งได้เป็น 2 อย่างคือ การได้ส่งลูกบอลจากนอกสนาม เส้นข้างหรือเส้นหลัง การได้โยนโทษ 1 ครั้ง 2 ครั้ง และ 3 ครั้งหมายเลข 4หมายเลข 5หมายเลข 6หมายเลข 7หมายเลข 8หมายเลข 9หมายเลข 10หมายเลข 11หมายเลข 12หมายเลข 13หมายเลข 14และหมายเลข 15 การใช้มือผิดกติกา การสกัดกั้น การเหวี่ยงศอก การดึง การผลัก การชน ฟาวล์โดยทีมครอบครองบอล ฟาวล์คู่ ฟาวล์เทคนิค ฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬา ฟาวล์เสียสิทธิ์ ทิศทางผู้ได้ส่งลูกบอล ทิศทางฝ่ายรุกกระทำฟาวล์ สัญญาณมือแสดงการได้โยนโทษ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง